สวัสดีทุกๆท่านนะคะที่กำลังชมคลิปวิดีโอนี้นะคะ วันนี้ MOR_RIN มาแนะนำนะคะสำหรับใครที่ดวงตกนะคะ ทำมาค้าขายก็ไม่ดีนะคะ การเงินมีปัญหา หมุนเงินไม่คล่องหรือแม้กระทั่งเงินขาดมือ ทำอะไรก็ติดติดขัดขัดนะคะ มีอุปสรรคเข้ามาตลอดนะคะ มีแต่มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหาเข้ามาถาโถมเข้ามาในตัวนะคะ วิธีแก้ดวงตกนะคะทำได้ด้วยตัวเองง่ายๆ อย่างแรกนะคะ ล้างเท้าคุณพ่อคุณแม่ เสร็จแล้วเอาน้ำล้างเท้านั้นนะคะ ไปล้างหน้าอาบน้ำชำระร่างกายนะคะ สอง ทำบุญไถ่ชีวิตสัตว์ เท่าตามกำลังทรัพย์ที่เราสามารถทำได้ ทำแล้วไม่เบียดเบียนนะคะ ตัวเองหรือว่าไม่เครียดในเรื่องของการเงินนะคะ แนะนำให้เป็นการปล่อยปลาไหลหรือว่าปลาหน้าเขียงนะคะ การตักบาตรวันเกิดนะคะ ตักบาตรวันเกิดก็คือ ใส่บาตรวันเกิดของเรานะคะ คุณเกิดวันไหนก็ใส่บาตรวันนั้นนะคะ ใส่ตามกำลังวันของตัวเราเอง หรือว่าจะใส่ สามรูป ห้ารูป เจ็ดรูป เก้ารูป แล้วแต่ตัวเราสะดวก การทำสังฆทาน สังฆทานก็จัดเองนะคะ เป็นของง่ายๆที่พระจำเป็นต้องใช้นะคะ เอาความจำเป็น เช่น สบู่ยาสีฟัน แปรงสีฟัน กาแฟ เป็นต้นนะคะ มันสวดมนต์ นั่งสมาธินะคะ การทำบุญโลงศพนะคะ ทำเดือนละครั้ง หรือถ้าบางคนแบบการเงินมันมันมันติดขัดจริงๆ มันไม่ได้จริงๆ ก็แนะนำให้คุณใช้ แรงกายตัวเองนะคะ ทำเกี่ยวกับความสะอาดในวัดวาอารามนะคะ กวาดวัด ล้างห้องน้ำวัดนะคะ แล้วก็ ถือศีลกินเจ งดกินเนื้อสัตว์ หรือการทานมังสวิรัติ ลองทำด้วยตัวเองนะคะ อาจจะทำสัก ห้าพระ เจ็ดพระ หรือว่าเก้าพระนะคะ ทุกอย่างจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลที่แนะนำไป ถ้าระหว่างที่คุณทำอยู่ ตรงกับวันพระหรือไม่ใช่วันพระก็แล้วแต่ และคุณถือศีลห้าได้ด้วยนะคะ จะ ยิ่งส่งผลให้อะไรที่คุณติดขัดมันดีขึ้นนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานครั้งนี้นะคะ ที่เราทำอุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรของตัวคุณโดยตรงเลยนะคะ แล้วก็กรวดน้ำ ลองทำดูนะคะ ง่ายๆได้ด้วยตัวเองนะคะ ก็ใครผ่านมาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ MOR_RIN โดยการกดหัวใจ กดติดตามแล้วก็กดแชร์ขอบคุณค่ะ